สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม 2567 ถามว่าในเดือนสิงหาคมนี้ดวงดาวนั้นดูน่าสนใจกว่าทุกเดือนในปีนี้ก็ว่าได้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนและให้ความเมตตาอีกรอบ ต้องใช้คำนี้นะฮะว่าอีกรอบหมายความว่าจากการห่างเหินในช่วงจังหวะตั้งแต่กลางปีมาละนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ให้ความเมตตากับคนที่เกิดวันพฤหัสมากนักแต่ในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมนี้ความเมตตาใดๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะ เผื่อแผ่มาถึง ผู้น้อยอย่างคนวันพฤหัสทุกท่านนะครับก็เป็นผลดีความสำเร็จและความก้าวหน้ามันมีอิทธิพลและก็มีกลิ่นไอที่ดูน่าสนใจแก่ดวงชะตาตน แต่ก็อาจจะมีกลิ่นขุ่นๆบ้างนะครับเพราะว่าในตรงส่วนของเรื่องของการงาน มันมีกลิ่นไอที่แอบ เจือปนนะครับบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานกันแบบฉับพลันบางคนอาจจะมีการโยกย้ายการงานหรือเปลี่ยนงานหรืออยากจะไปทำตรงนั้นทำตรงนี้อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ ฉะนั้น ท่านใดที่ข้องใจในเรื่องของโหราศาสตร์อยากให้ซ้อไขดวงดาวให้สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับมีค่าครูแน่นอนอ่ะ ไปดูต่อนะครับในตรงส่วนของจังหวะของชีวิตในเดือนสิงหาคมเนี้ย สิ่งหนึ่งที่ซ้อแอบเป็นกังวลใจกับคนที่เกิดวันพฤหัสก็คือความรุ่มร้อน นะความรุ่มร้อนความเร่าร้อนและความใจร้อน ตรงนี้อาจจะเป็นอานิสงส์ที่เป็นเกิดความเสียหาย ร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัวบุคคลรอบข้างมักเบียดเบียนให้เดือดเนื้อรำคาญใจฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสหลายๆคนก็คงต้องทำใจกับคำทำนายนี้ หลายๆคนอาจจะมีการเดินทางไปนู่นมานี่ติดต่อธุรกิจติดต่อการงานหรือต้องไปหาที่อยู่ที่ทางใดๆใหม่ๆได้ไหมด้วยจากการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานก็บอกว่าเป็นไปได้นะครับฉะนั้นในความร้อนที่ร้อนทางเนี่ย ถ้ามองไปในด้านดีเนาะก็คือได้งานใหม่เปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่นะครับก็อาจจะต้องไปหา ที่พักที่ทางนะครับก็อาจจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจในตรงจุดนี้ แต่ถ้ามองไปในทิศทางที่ไม่เป็นคุณมากนัก ก็คงแอบเป็นห่วงเป็นใยนะครับในตรงส่วนของ เรื่องของญาติผู้ใหญ่และบุพการีอาจจะมีอุบัติเหตุใดๆในดวงชะตาได้หรือไม่บอกว่าได้นะครับทั้งในตัวของคนที่เกิดวันพฤหัสเองทั้งในตรงส่วนของ พ่อแม่นะครับหรือในเรื่องของบุตรหลาน นะก็เป็นไปได้หมดเลยเป็นไปได้หมดเลยนะครับจะเกิดขึ้นกับมิติหนึ่งมิติใดหรือหลายๆมิตินะก็คงต้องบอกว่า คนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมนี้ก็ฝากเตือนให้ดูแลสวัสดิภาพ ของตัวเองและคนในครอบครัวมากๆถ้ามีพ่อเฒ่าแม่แก่อยู่ที่บ้านนะครับจะเจ็บป่วยอะไรอยู่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆเบียดเบียนอยู่ก็คงต้องพึงระมัดระวังและก็คงต้องบอกว่า เป็นกระต่ายตื่นตูมเถอะครับไม่ใช่คุณแม่บอกว่าเวียนหัวคุณพ่อบอกว่าจะเป็นลมเอายาหอมยาดมเอายาหม่องมาทาไม่เอาฮะไม่เอาคงต้องบอกเลยนะก็คงต้องไปพบแพทย์ไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อความสบายใจนะจะเป็นมากเป็นน้อยไม่รู้แต่เราก็ควรจะ พึงป้องกันเอาไว้ก่อน ทีนี้พอพูดถึงสวัสดิภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสซ้อไปห่วงอะไรฮะไปห่วงในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุการใช้ชีวิตบนท้องถนน นะ ฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็คงต้องฝากเตือนนะครับท่านใดที่มีในเรื่องของพรบเรื่องของ ประกันภัยที่จะหมดอายุก็ควรต้องต่อให้เรียบร้อย เพราะในเดือนสิงหาคมนี้ซ้อค่อนข้างแอบเป็นกังวลใจ ว่าจะมีเหตุอุบัติเหตุใดๆในเรื่องของยวดยานพาหนะใดๆหรือเปล่าและจริงๆไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะครับคนที่เกิดในหลายๆวันหรือเกือบทุกวันนะครับซ้อต้องขอพูดตามตรงว่า ในเดือนสิงหาคมนี้น่าจะมี ข่าวในเรื่องของ การเกิดอุบัติเหตุของคนจำนวนเยอะๆซ้อต้องเน้นตรงนี้นะจำนวนเยอะๆหรือเกิดการสูญเสียกับคนจำนวนเยอะๆเช่นในภัยสงครามภัยธรรมชาตินะครับหรือในเรื่องของอุบัติเหตุหรือในเรื่องของอะไรที่แบบดูรุนแรงหน่อย นะครับซึ่งหมายถึงคนจำนวนหมู่มาก ไม่ใช่แค่ชนแค่คนสองคนอะไรเงี้ยหรือมีแค่คู่กรณีเรากับเขาอะไรเงี้ยคงไม่ใช่ นะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสก็คงต้องดูแลสวัสดิภาพนะฮะจะขับรถไปไหนมาไหน ง่วงนอนหรืออะไรนะครับก็ควรต้องพักผ่อนเยอะๆถ้าดื่มสุราก็ควรไม่ขับรถเลยดีกว่าควรรับผิดชอบชีวิตตัวเองและชีวิตของคนที่ใช้ยวดยานบนท้องถนนด้วยกัน อย่าเอาแค่ตัวเองสบายนะครับไม่เป็นไรหรอกเมานิดเดียว ดื่มไปนิดๆหน่อยๆขับบ้านแป๊บเดียวก็ถึงอย่าไปคิดอย่างนั้นนะฮะอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสก็คงต้องพึงระมัดระวังและก็ดูแลสวัสดิภาพตัวเองมากๆ แต่ทีนี้ไปดูอีกคำทำนายหนึ่งที่ดูอาจจะอวยกันนิดนึงนะอวยกันนิดนึง ก็หมายว่าให้คนวันที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสขายรถขายบ้านซื้อรถซื้อบ้านได้ไหมบอกว่าได้นะโดยเฉพาะใครที่จะซื้อรถซื้อบ้านนะครับมันมีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหม่รถคันใหม่คอนโดหลังใหม่นะก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในยุคข้าวยากหมากแพงที่แบงก์ปล่อยกู้ยากๆอย่างเงี้ยก็หมายความว่าคนที่เกิดวันพฤหัสจะเอาบ้านเข้ากู้ธนาคารนะครับจะรีไฟแนนซ์ หรือจะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถก็บอกได้เลยว่าคนวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมนี้น่าจะผ่านฉลุยฉะนั้นก็เป็นข่าวดีในปนข่าวร้ายนะครับแต่ก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับใครที่กำลังก่อร่างสร้างตัวเนาะอยากจะได้บ้านสักหลังหนึ่งนะครับหรือกำลังจะถอยรถออกมาทำมาหากินหรือใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อความสะดวกสบายก็ยินดีกับคนที่เกิดวันพฤหัสด้วยแต่อย่างไรเสียเนาะก็ต้องดูแลในเรื่องของการขับรถขับรา อ่ะไปดูในตรงจุดหนึ่งนะครับ ซอก็คงต้องบอกว่าเฮ้ยในเรื่องของบุคคลรอบข้างเบียดเบียนให้เดือดเนื้อรำคาญใจตัวนี้ ก็ยังเป็นผลเสียกับคนที่เกิดวันพฤหัสอยู่ ฉะนั้นก็คงต้องระมัดระวังนะครับว่า ใครจะมาเบียดเบียนคนที่เกิดวันพฤหัสอย่างเราหรือไม่นะครับเช่น ไปนู่นมานี่เจอคนพาลหมอนหมิ่นหาเรื่องหาราวขับรถปาดหน้าแซงซ้ายแซงขวาปล่อยเข้าไปเลยครับนะเขาอยากเก่งบนท้องถนนปล่อยเข้าไปเลยฮะนะคนประเภทนี้เชื่อซ้อเถอะเดี๋ยวเขาก็ไปเจอคนที่ศีลเสมอกันนะคุณไม่ต้องไปทำอะไรเขาไม่ต้องไปบ่นไม่ต้องไปว่าเขาคุณไปด่าเขาเขาก็ไม่คิดว่าเขาผิดหรอกนะเขาก็จะมีอารมณ์ใส่คุณอีกคนประเภทนี้เขาเรียกว่าไม่มีสามัญสำนึกอยู่ในสมองส่วนหนึ่งส่วนใด เลยก็ว่าได้ นะฮะเขาจะขับรถอย่างนี้เขาจะปาดหน้าปาดหลังกูจะนักเลงกูจะเป็นขาใหญ่บนท้องถนน เอะอะชักปืนเอะอะชักมีดนะฮะก็ต้องบอกว่าคุณไปทำอะไรเขาไม่ได้หรอกคุณไม่ใช่ตำรวจนะฮะคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐที่จะไปจับกุมเขานะบางทีคนประเภทนี้เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่กลัวเลยนะครับก็ทำกลางไปอีกฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจกับคนเหล่านี้นะฮะเดินหลีกหนีให้ไกลเลยนะ ทีนี้ในตรงส่วนของคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งนะที่ซ้อแอบเป็นกังวลใจในเรื่องของ สุขภาพบางประการนะครับที่เป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บส่วนตัวเนาะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับว่า โรคประจำตัวอาจจะกำเริบได้ ฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสหลายๆคนนะที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ก็คงต้องดูแลตัวเองเยอะๆท่านใดที่อยากจะสายมูนะครับเดือนนี้ก็เหมาะนะสำหรับการที่จะเป็นสายมูนะแล้วใครที่ชอบที่จะไปไหว้พระขอพรบนบานศาลกล่าวนะครับไปโรยแป้งไป จุดธูปนู่นนี่นั่นเพื่อหาเลขหาบัตรหาเบอร์ก็ลองดูนะเพราะว่าในตรงส่วนของดวงดาวมันก็มีกลิ่นไอของสายมูเข้ามาในดวงชะตาอยู่ ดังนั้นก็ดีใจกับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับใน ตรงส่วนของการไปทำบุญไหว้พระเนาะนะครับมันก็จะเป็นสิริมงคลเป็นบุญบารมีติดตัวเราไป ไปดูเรื่องเงินเรื่องทองนะฮะ ดวงดาวในเรื่องเงินเรื่องทองซอก็คงต้องขอบอกว่า จะคาดหวังอะไรได้มากไหมนะครับก็พอคาดหวังได้นะ พอคาดหวังได้นะครับเพราะว่าซอยังเห็นว่า ในทิศทางในเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ยังมีกลิ่นไอที่ดูน่าสนใจแต่ไม่ได้ดูน่าสนใจขนาดนั้นนะ แต่ถ้าถามบอกว่าเฮ้ยถ้าจะบอกว่า รายได้อะไรมันพอไหวไหมกับในยุคเศรษฐกิจอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะฮะ ซอก็มองว่ามันพอไหวอะนะแต่ก็ เอา ส่วนที่เป็นกังวลดีกว่าก็คงต้องบอกว่าห่วงในเรื่องของกิเลสของคนที่เกิดวันพฤหัสทีนี้ก็บอกแล้วเนาะบางคนอาจจะไปถอยรถถอยบ้านสร้างภาระมูลหนี้ให้กับตัวเองหรือหลายๆคนอาจจะใช้จ่ายเงินอย่างอำเภอใจ นะครับเช่นอาจจะจัดทริปจัดทัวร์ให้ตัวเองไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสนะมันมีกิเลสอยู่ ฉะนั้นกิเลสตัวนี้แหละที่จะบั่นทอนเงินทองในกระเป๋าของคนที่เกิดวันพฤหัสแต่ถามบอกว่ารายรับอะไรในดวงชะตานั้นดูน่าสนใจไหมก็ดูน่าสนใจ นะแล้วถ้ายิ่งมองไปในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยใดๆในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ก็สามารถขอไหว้วานขอความอนุเคราะห์ขอความเห็นใจได้ฉะนั้นจะไปหยิบยืมจะไปขอไปอะไรนะครับก็เป็นไปได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้คุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับในเรื่องเงินเรื่องทองพอพูดไปถึงเรื่องของหน้าที่การงานนะครับก็คงต้องบอกว่ามันโดดเด่นขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่ได้โดดเด่นมันมีกลิ่นไอแค่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา มันไม่ได้บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะขึ้นเงินเดือนให้หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานให้ มันบอกแค่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ฉะนั้นพอผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาแต่ในเรื่องของการงานมันไม่ได้มีกลิ่นไอของความสำเร็จมันไม่ได้มีกลิ่นไอของความที่เขาเรียกว่า ดีงามขนาดนั้นแต่ดันมีคำทำนายทางอ้อมนะว่ามันมีความเติบโตและมันมีโอกาสฉะนั้นก็อย่างที่ซอบอกนะหลายๆคนอาจจะไปได้งานที่ใหม่หรือไปสมัครงานตรงนั้นตรงนี้แล้วแบบเอ้ยได้ที่ถูกอกถูกใจแล้วก็ย้ายงานอะไรเงี้ยก็มีความเป็นไปได้หรือหลายๆคนนะฮะตกงานมาหลายเดือนแล้วอยากจะสมัครงานก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะแต่ถามว่ามันโอเคมากน้อยแค่ไหนก็ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นฉะนั้น ก็ต้องบอกว่าอ่ะขอความพึ่งขอความอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีก็น่าจะได้รับความเมตตา ไปดูเรื่องของความรักความใคร่นะครับ ก็คงต้องบอกว่ามันไม่ได้โดดเด่นด้วยเช่นกันแต่ ส่วนที่เป็นห่วงก็คงต้องบอกว่าอารมณ์ของคนที่เกิดวันพฤหัสความคิดมากความฟุ้งซ่านนะโดยเฉพาะความคิดมากและความฟุ้งซ่านของคนที่เกิดวันพฤหัสนะในเดือนสิงหาคมนี้มันจะมากมายและเอ่อล้นไม่ว่าจะคิดเรื่องงานเรื่องเศรษฐกิจในครอบครัวเรื่องทำมาหากินเรื่องปากท้องของคนในครอบครัวนะก็อาจจะทำให้คนวันพฤหัสนั้นคิดมากแล้วก็ มีความกังวลใจในหลายๆมิติและมันอาจจะลามปามไปในเรื่องของการครองคู่หรือในเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่ได้ไหมเพราะว่าคนวันเกิดวันพฤหัส มันมีดาวดวงหนึ่งที่บ่งบอกถึงความใจร้อนเข้ามา ฉะนั้นความใจร้อนที่จะทำให้คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นดูวู่วามกว่าปกตินั้นจะทำให้ในเรื่องของความรักนั้นอาจจะกระทบกระทั่งกันได้หรืออาจจะมีปากเสียงกันได้ก็เป็นไปได้ฉะนั้นในเรื่องของความรักถ้อยทีถ้อยอาศัยขอให้โชคดี